มื้อวานนี้ก็มีการถ่ายทอดตะกร้อนำเนาะครับ ตะกร้อไทยจัดอยู่โคราชเนาะครับ จัดอยู่โคราชก็ชนะมาเล ชนะมาเลก็สูสีครับ เบียดสูสี เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นกติกาใหม่เนาะครับ เว้าใส่ง่ายคือตะกร้อไทยนี่เก่งเกินมาตรฐานหลาย คันเป็นกติกาเก่านี่คือแค่เสิร์ฟแล้วเขารับบ่ได้โต้บ่ได้นี่ ลางเทื่อเป็น 10 กว่าแต้มก็มีนะครับ เซตหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยให้สลับ ถึงจะเสิร์ฟได้คะแนนก็ซ่าง ก็ต้องสลับให้ฝ่ายเขาได้เสิร์ฟลูกต่อมาจั่งซี้เนาะครับ เป็นกติกาใหม่ มันเฮ็ดให้เบียดสูสีขึ้นนะครับ แต่ว่าไทยก็ยังสามารถชนะได้ครับ ทั้งลูกบล็อกลูกหยังได้จั่งซี้เนาะครับ มันก็เลยคะแนนสามารถกลับมาแซงหยังได้จั่งซี้ครับ ได้ยินว่ามีนักกีฬามาหลายประเทศเนาะครับ เพราะว่าไทยตอนนี้กำลังเน้นประชาสัมพันธ์หยัง อยากให้ประเทศต่างต่างเขาหันมาสนใจมาเล่นหลายเนาะครับ คันเพื่อความหวังคือได้เข้าโอลิมปิกเนาะครับ ตะกร้อนะครับ เซปักตะกร้อเนาะ คันได้เข้าไทยก็มีความหวังเหรียญทองนี่เนาะครับ ก็สิได้ มีมวยไทยนะครับ ตอนนี้ความหวังของไทยนี่คือตะกร้อกับมวยไทยนะครับ ได้เข้าไปสองอย่างนี้ก็น่าจะทำให้ไทยได้เหรียญทองโอลิมปิกได้เพิ่มเนาะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอีก 4 ปีนี้ อเมริกาสิบ่มีมวยสากลนะครับ มวยก็สิบ่มีเดะ เพราะว่าเขาบ่มักกติกาที่ตอนนี้พวกเขาเอิ้นอิหยัง สถาบันนะครับ สถาบันมวยน่ะ มันตัดสิน การตัดสินเขาบ่ยอมรับ เขาบ่นั่น เขาเลยบ่เป็นสมาชิกแล้วเขาสิบ่จัดนะครับ ไทยก็สิเสียเหรียญกีฬาในส่วนนี้ไปนะครับ คันได้ตะกร้อได้มวยไทยนี่ก็น่าจะดีต่อเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเราเป็นต้นตำรับเนาะ โอกาสเราสิได้ก็สูงเนาะครับ ก็หวังว่าอีก 4 ปี หรืออาจสิเป็นสมัยต่อไปก็บ่จัก คันเขาได้เข้าโอลิมปิกก็ไทยสิมีความหวังขึ้นมาเนาะครับ เหรียญทองเนาะครับ ก็หวังว่าสิได้โอกาสนั้น ให้เมืองไทยมีโอกาสได้กีฬานี้ได้บรรจุ แล้วคนก็สิมาเรียนรู้มาหยัง เราก็สิขยายตลาดหยัง รายได้เราก็สิมีเนาะครับ อาจสิเป็นครูสอนจั่งซี้เนาะครับ ครูตะกร้อไทยที่ได้ไปอยู่ต่างประเทศหรือมวยไทย จากตอนนี้เขาไปมวยนี่ได้ไปสอนหลายประเทศ อาจสิเพิ่มไปอีกเนาะครับ มีตะกร้อมาตื่มอีกเนาะครับ ประเทศที่เขาสนใจเนาะ ก็หวังว่าสิเป็นจั่งซั้นเนาะครับ มีเกี่ยวกับข่าวกีฬาของเมืองไทยมาเสนอแค่นี้ครับ ครับ